ชนะ ไม่ผ่านผู้เล่นทางแบ็กซ้ายยังได้บอลอยู่นะครับผู้เล่นหมายเลข10เจษฎา กระชากลงเข้าไปครับเจษฎา ยิงทันทีครับลูกนี้เป็นประตูให้กับเพียงลดา FC ขึ้นนำ1-0ในต้นของครึ่งเวลาหลัง 2,000 บาทนะครับสำหรับเพียงลดา FC ผู้ทำประตูนะครับชัยชนะเพชรเพ่ง ศูนย์หน้าคู่บารมีครับ ของเพียงลดา FC บางรักซิตี้นะครับ เล่นลูก เริ่มต้นกันใหม่นะครับ มาที่ณัฐวุฒิ ขึ้นมาทางแบ็คขวา ให้กับพิสิทธิ์ บางบอลอยู่นะครับยังได้บอลอยู่บางรักซิตี้ อยากจะยิงนะครับลูกนี้ไม่ยิง โดนจิ้มออกไปโดยแผงหลังของทีมเพียงลดา เพียงลดาได้ทุ่มนะครับ โดยมงคล เพชรเพ่ง ให้กับผู้เล่นหมายเลข4ชนกการวันแรก ไม่ผ่าน พิสารสุนสั้น ของบอลอยู่ครับบางรักซิตี้ในแดนกลาง ฟาวผู้เล่นหมายเลข8นะครับ เจษฎาวัดดาหา2,000 บาทแล้วครับสำหรับเพียงลดา FC จากผู้จัดการทีมสุธิรักษ์ปราบเสร็จ และก็สารวุฒิ ผู้รักษาประตูบางรักซิตี้ หมดสิทธิ์แล้วนะครับสำหรับ 1,000 บาทของดีเจหมู รองนายกอบต.ย่านซื่อ แต่ยังมีความหวังนะครับบางรักซิตี้จากลูกอาชีพลูกแรก 1,500 บาท ของคุณสมยศพัทรรัตนกุล กรรมการครับจะมีการเปลี่ยนตัวบางรักซิตี้ จะส่งหมายเลข13ธีรวัฒน์สุ่มสั้นลง แทนผู้เล่นหมายเลข11สุภวัฒน์ เปิดทันทีครับ ไม่ผ่านเพียงระดาโต้กลับ แผงหลังคืนหลังให้กับผู้รักษาประตูสลาวุธ ออกมาทางแบ็คขวา ฟาวผู้เล่นหมายเลข8เจษฎาวัดอาดาหา ตัดสินใจเตะออกข้างนะครับอานันท์ ลูกยังไม่ออก ขึ้นมาทางริมซ้ายนะครับไม่ผ่านแผงกองกลางของทีมเพียงระดาเล่นเร็วทันทีชัยชนะ โดนคู่เซนเตอร์ตัดบอลได้เปิดยาวทันทีครับ ผู้เล่นหมายเลข5วีรศักดิ์ ให้กับ เจษฎา คือได้เจษฎา เปลี่ยนมาทางขึ้นทางแบ็กซ้าย ไม่ผ่านแบ็กขวาของทีมเพียงระดา กระชากบอลขึ้นมาครับ ให้กับพิสิทธิ์ ยังครองบอลอยู่ครับบางรักซิตี้ ณัฐพล ขึ้นไปทางซ้ายเติมขึ้นมาครับผู้เล่นหมายเลข15บรรจงยิงทันทีลูกนี้ เสียบเสาสองมาอย่างสวยงามสำหรับผู้เล่นทีมบางรักซิตี้ รับไปแล้วนะครับ 2,500 บาท ดีเจหมูได้เสียจนได้ ดีเสมอนะครับเป็น1-1รับไปนะครับ 1,500 บาทจากสมยศภัทรรัตนกุลยศพยากอบ และ 1,000 บาท จากดีเจหมูรองนายกอบต.ย่านซื่อ ได้ใจแล้วครับเป็นบอลได้ใจ ฟาวผู้เล่นหมายเลข3ธวัชชัยแก้วพิทักษ์ กรรมการให้เหลืองนะครับธวัชชัยแก้วพิทักษ์ พิสิทธิ์ เร็วมากนะครับผู้เล่นตำแหน่งกรรมการครับ จะมีการเปลี่ยนตัว เพียงระดา FC หมายเลข4ออกนะครับหมายเลข13เข้าหมายเลข13นายลักษณ์คุณตัน หมายเลข4นะครับชุมตาการวันแรก ออกนะครับเอาหมายเลข13ดนัยลักษณ์กุลตันเข้า และบางรักซิตี้ เปลี่ยนเอาผู้เล่นหมายเลข2ออกอาทิตย์ทองปาน เอาหมายเลข5เข้าณัฐวุฒิสามทิศ ยิงทันทีครับบางรักซิตี้ ของบอลอยู่นะครับ โต้กลับไว้นะครับเพียงระดา ไม่ผ่านมงคล ครับบางรักซิตี้อัดฉีดอีก 2,000 บาทนะครับจากสมยศพัทรรัตนกุล ยศทยกอบนะครับ ลูกที่2นะครับ 2,000 บาท รับไปแล้วนะครับ 2,500 ถ้าได้ลูกที่2บวกอีก 2,000 ทำหน้าผู้เล่นเพียงระดา พิสารซุ่มสั้น วางมาหน้าประตู โดนสกัดโดยวีรศักดิ์ ขึ้นไปทาง มงคลให้ เจษฎา ต่อกันสั้นๆนะครับ เจษฎา ให้กับเจษฎาครับเจษฎาสองท่านนะครับเจษฎาหมายเลข8กับเจษฎาหมายเลข10กรรมการปล่อยให้เล่นนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับโดยพิสิทธิ์ผู้เล่นหมายเลขความไวสูงนะครับพิสิทธิ์กระชากบอลขึ้นมา เป็นลูกแฮนด์บอลเสียก่อนนะครับเล่นเร็วทันทีครับเพียงระดาโดยหมายเลข3ธวัชชัย หนึ่งเหลืองอีกแล้วนะครับ เล่นเร็วทันทีครับ เจษฎา ฟาวพิสาร สุนสั้น เริ่มเปิดเกมแรกกันแล้วนะครับ หลังจากติวเข้มในช่วงพักครึ่ง จะได้เตะโดยหมายเลข6อนัญญาให้ นี่ก็จะมาจากจังหวัดสตูลนะครับ ในระดับฟุตบอล D2 AS ลีกภูมิภาค ยิงทันทีครับอนันต์โดนปฏิเสธโดยสารวุฒิผู้รักษาประตู ได้เตะคอร์เนอร์นะครับ โดยอนันต์ ปั่นโดยทางขวามาที่ 2-2 ครับ ไม่ผ่านแผงหลังของทีม บางรักซิตี้ ได้เตะมุมอีกครั้งนะครับ โดยอนันต์คนเดิม เล่นสั้นๆครับให้ชัยชนะคืนให้กับอนันต์ ปั่นทันทีครับชนคาน ลูกนี้ครับ คานช่วยไว้ได้ พิสารสกัดจังหวะเดียวออกมา เก็บบอลไว้ได้ครับมาให้กับพิสิทธิ์พิสิทธิ์ปล่อยให้กับผู้เล่นทางแบ็คขวาบางรักซิตี้ลำเลียงบอลขึ้นมา พิสิทธิ์ ลูกออกข้างโดยสกัดโดยผู้เล่นหมายเลข10เจษฎา กาสาเอกนี่ก็มาจากจังหวัดสตูลนะครับ ทุ่มโดยผู้เล่นหมายเลข5ณัฐวุฒิสามทิศ กัดลูกออกข้างโดยผู้เล่นหมายเลข5วีรศักดิ์มากเขียว ณัฐวุฒิได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่งให้กับพิสิทธิ์ พิสิทธิ์คืนณัฐวุฒิ มีฟาวผู้เล่นหมายเลข5นะครับ จะได้เตะฟรีคิกขึ้นไป จะได้รับหน้าที่ปั่นเองครับพิสิทธิ์ เปิดมา 2-2 เพียงระดาโดยมงคล หัวออกข้างสนาม ฉลับผู้เล่นทีมบางรักซิตี้จะได้ทุ่ม โดยมงคลเพชรเพ่ง คู่นี้ถือว่าเป็นคู่เอกของวันนี้เลยนะครับ กรรมการครับ จะมีการเปลี่ยนตัว บางรักซิตี้เอาหมายเลข9ออกนะครับชัยวัฒน์ซุ่นสั้น และเอาหมายเลข15สมศักดิ์สิทธิชัย ให้ผ่าน ณัฐวุฒิ ผู้เล่นหมายเลข8บางรักซิตี้ครับณัฐวุฒิวงศ์สกุล ถอดเอาศูนย์หน้าออกนะครับหมายเลข9ชัยวัฒน์ซุ่นสั้นเปลี่ยนเอาศูนย์หน้าตัวความหวังครับสมศักดิ์สิทธิชัย อันนั้นนะครับหมายเลข6จอมปั่นฟรีคิก ของทีมเพียงลดา ยิงทันทีด้วยลูกนี้นะครับออกหลังไปนะครับ อยู่ในครึ่งเวลาหลังของฟุตบอลคู่ที่3คู่สุดท้ายประจำวันนี้นะครับ เสมอกันอยู่ที่ประตู1-1พิสาร วางมาหน้าประตูให้กับสมศักดิ์ ยังได้บอลอยู่นะครับทางริมเส้นทางฝั่งซ้ายโดยหมายเลข9ชัยชนะ อยู่ได้กับผู้เล่นหมายเลข8เจษฎา ณัฐพล ให้กับพิสิทธิ์ กดดันเรื่อยๆครับ ทำชิ่ง 1-2 กันนะครับ ให้กับหมายเลข14สุทธิศักดิ์ให้ชัยชนะ ให้ผ่านพิสารสุนสั้น ทุ่มโดยผู้เล่นหมายเลข3สุทธิศักดิ์ ให้กับชัยยา ชัยยาเปิดเกมทางด้านขวาคืนกลับให้ชัยยา ชัยยา ล้ำหน้าชัยชนะ เพชรเพ่ง